สวัสดีครับ Setthi Car GURU By Setthi นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเทคโนโลยีการช่วยเหลือผู้ขับขี่ใน Ford Ranger Wildtrak 3.2 ทุกท่านจะได้เห็นว่ามันทำงานได้ดีหรือไม่ดี ความเร็วปกติเข้าไปเรื่อยๆนะฮะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆระบบนี้เขาจะคอยเตือนให้เราเองจะเตือนที่หน้าจอ TFT ด้วยนะครับเป็นรูปรถแล้วก็มีกราฟิกสีเทาๆนะฮะ แล้วก็จะมี LED ยิงในระยะที่ เขาจับได้ว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยในการขับขี่นะครับเนี่ยครับ LED ยิงแล้วครับ ขีดสั้นก่อนนะครับ ถ้าอยู่ในรัศมีที่เขาจับได้ว่าไม่ปลอดภัยเขาก็จะเตือนเราตลอดนะครับตอนนี้มันเริ่มห่างแล้ว เราสามารถตั้งได้นะครับระยะมี3ระดับเราจะให้จับตั้งแต่ไกลๆก็ได้หรือจับใกล้ๆก็ได้แล้วแต่ความพึงพอใจของผู้ขับขี่นะฮะ นะครับจับได้เตือนอีกแล้วครับเป็น LED ขีดสั้น เขาก็จะเตือนเราอย่างเงี้ยครับหน้าจอ TFT ก็จะเป็นรูปรถจากสีเทาก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีแดงนี่เหลืองนะครับเดี๋ยวผมเข้าใกล้ก็จะแดง พอแดงก็ตรงนี้ก็จะเป็น LED ขีดสั้นนะครับ เข้าใกล้มากก็ขีดเนี่ยครับพอเข้าใกล้ระยะของมันมันก็จะโชว์อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าผมเบี่ยงหัวหนีปุ๊บ มันก็จะหาย แต่เดี๋ยวถ้าผมไปเข้าใกล้มันอีก ผมเข้าใกล้มันอีกนะครับ คอยดูนะครับว่าจะขึ้นอีกหรือไม่ ขึ้นอีกแล้วครับ แต่พอผมเบี่ยงหัวหลบปุ๊บ เขาก็หายไปนะฮะ พอเข้าระยะก็จับอีกแล้วครับ พอผมเบี่ยงหัวหนีนะฮะ มันก็จะหายไปนะครับต้องยอมรับว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับระบบเตือนการชนด้านหน้าใน Ford Ranger ยังคงติดตาม Car GURU By Setthi กันได้ทุกๆช่องทางเช่นเดิมนะฮะ Facebook Fanpage YouTube Channel หรือว่าจะค้นหาผ่าน Google ก็ได้แล้วแต่จะสะดวกพิมพ์คำนี้คำเดียวครับ Car GURU By Setthi สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ